สวัสดีครับผมฮัลโหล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  เราจะไปเล่นกันใน Resident Evil 2 Remake นะครับ ซึ่งเราจะไปเล่นกันในโหมด Extra Mode เหมือนเดิม ซึ่งคราวที่แล้วเราก็เล่นเต้าหู้ไปแล้ว แต่ว่ารอบนี้เราจะมาเล่นเป็นฮังกันบ้าง โหมดฮังเลย ก็คือเป็นโหมดที่เต้าหู้อ่ะมันเลียนแบบนั่นแหละครับ แต่ว่า อันเนี้ยคือโหมด original เลยก็คือฮังนั่นเอง ที่ผมบอกว่า way การเดินของเต้าหู้จะเหมือนฮังก็คือโหมดนี้นั่นเองครับ เราไปเล่นกันเลย จะผ่านเหมือนเดิมไหมไม่รู้นะครับ ต้องลองเล่นดูก่อน ไม่ชัวร์เลย เดินผ่านน้ำเน่านะครับฮัง นี่หน่วยพิเศษอย่างเท่ โคตรเท่
This is Nighthawk.
นี่คือนายฮก เรียกอัลฟาอัล
Come in, Alpha.
ฟาได้ยินไหม
Alpha, do you read?
Nighthawk,
นายฮก
this is Hunk from Alpha Team.
นี่คือฮังจากอัลฟาทีม โอ้นี่กูนึกว่ามึงจะตายไปแล้วนะเนี่ยกูพยายามที่จะ
Man, I thought you were all wiped out. I've been trying to...
I'm at point K12,
กูอยู่ในจุดที่ K12
getting info on my extraction.
กูกำลังจะไป
Guess there's no keeping down the Grim Reaper.
เอาละไปกันเลย
My extraction point.
ผมจำไม่ได้ว่าฮังมันมีอาวุธอะไรบ้างนะลืมไปแล้ว
I'm headed toward the front gate of RPD.
ไปเจอกันที่หน้าประตูหน้าของ RPD ผมจะไปรับที่นั่นรับทราบ โอเคไหนมีอะไรบ้างอ่ะมีเฮ้ยจำไม่ได้อันนี้มันผสมกันเป็นอะไรวะดินใหญ่กับดินใหญ่ดินนี้กับดินนี้อ่ะลองผสมดูดิ เอาดินใหญ่ผสมกับอันนี้อ๋อเป็น shotgun เหรอโอเคโอเค มาเลยแล้วก็รวม shotgun ก่อนพื้นที่จะได้ว่าง รวมโอเค อันนี้ยาเขายำมาให้แล้ว อันนี้ก็เป็น ต้านพิษเพิ่มเกราะอันนี้ก็เป็นเพิ่มเลือดด้วยในตัวอันนี้เลือดเต็ม โอเคมีระเบิด มีปืนธรรมดา มีแมกนัม ปืนกลเหรอปืนกลมี100 นัด ตรงไหนจุกได้ก็จุกแล้วกันนะ โอเคเราจะไปอย่างดีที่สุด ไป ถ้าพ้นก็พ้นนะไม่พ้นก็ช่างแม่งเอ้าไม่พ้นว่ะไปมีด ไปวิ่งหลบวิ่งหลบ เฮ้ยโดนว่ะออกไปนะ นี่ มาทำกับหน่วยพิเศษอย่างหังได้ยังไง โอเคเลือดยังเหลืออยู่ side weapon เมื่อกี้เผลอใช้มีดไปอันนี้เหลือระเบิด3 3โอเคไหวไป อันนี้ขึ้น รอดว่ะเฮ้ยรอดเฉยโอเคไม่โดน damage ด้วยไป เราเป็นฮังเราต้องไปนี่ไปแล้วไปแล้วไปโดนกัดตอนเริ่มโอ้โหคอแดงเลย ไปแล้วไปแล้ว ฮึบขึ้นไป ห้องนี้ห้องหมาเดินอ้อมไปเลย เฮ้ยโดนติดประตู เฮ้ยมีแก้นิดหน่อย รอดอยู่ ต้องเปลี่ยนวิธีการเดินนิดนึงเมื่อกี้ไม่งั้นโดนสอยแน่นอน เพราะว่าเมื่อกี้เราเดินติดประตูไป โอเคตรงนี้ยังไงเนี่ยปืนกลไปปืนกล อันนี้เคลียร์ให้หมดก่อนดีกว่าเพื่อเอาตัวรอด มามีอีกไหม เฮ้ยหมด อุ้ยโดนว่ะโดนนิดนึงโดนนิดนึงไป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 เฮ้ยชิบหายแล้วซัมบี้ก็อยู่หน้าเอาไงดีวะเนี่ยกู shotgun มี17ลูก เดี๋ยวฮิวอันนี้ก่อนจะได้เพิ่มเลือดด้วยโอเค แล้วก็ shotgun หุ้ยชิบหายโดนไปเฮ้ยไม่เป็นไรยอมโดน ไม่งั้นเดี๋ยวเลือดลด ไม่ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวใส่ weapon หมดโอเคโอเค ตรงนี้พอเราผลักปุ๊บซอมบี้เอ้ยอะไรวะเนี่ย ยังพูดไม่ทันจบเลยไปแล้วโอ้ยโอ้โหเช็ดแม่เช็ดแม่โดนยาวโดนยาวอู้แดงแล้วนะ แดงแล้วนะ ห้องนี้รอดยากเว้ยแม่งมีหมา หมาแม่งเยอะมากเดี๋ยวนะ ต้องฮิวแบบเต็มหลอดแล้วว่ะงั้น ฮิววันนี้แล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ สมุนไพรเขียวกับสีน้ำเงินไม่ได้ช่วยเพิ่มเกราะเหรอวะ เพราะว่าผมเพิ่งใช้ไปเมื่อกี้เองก็น่าจะยังมีเกราะอยู่สิ ก็น่าจะยังมีเกราะอยู่สิแต่นี่ไม่มีเลยนะ เออว่ะมันช่วยเรื่องอะไรวะเขียวกับน้ำเงิน โอเคไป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 เดิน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  ตรงนี้ชิวตรงนี้ชิวตรงนี้ชิวมากตรงนี้ชิวมาก เฮ้ยโดนว่ะ อ่ะยอม มาโอ๊ยเจ็บไอ้เหี้ย เจ็บเว้ยมาหักคอต่อยมัน ถีบมัน ไป เฮ้ยพลาดว่ะพลาดว่ะพลาดว่ะโอ๊ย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 เกือบไอสัตว์โอ้โหเกือบไป เดี๋ยวนะ ไปเลือดครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ไป เดี๋ยว reload อันนี้รอไว้ก่อน ลืม reload ได้ไงวะเนี่ย ไปไปไป เอาละ เราจะเดินลงข้างๆไป G G G เดินตรงไปที่ G ถอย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  เฮ้ยชิบหายแล้วกูว่าใช้ระเบิดเลยดีกว่าถ้างั้นอะ มา ระเบิด โดนคู่ไปเลย เฮ้ยเฮียอุ้ยอุ้ยเกือบโดนไอสัตว์อุ้ยดีไม่โดนไอเฮียเดินหลบลอดมือโอ้ยเกือบ แสดงว่าเวลาจีมันจะคว้าเราเดินหลบได้ดิใช่ไหมขอแค่ไม่โดนมือมัน โอเคไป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  ไปแล้วไปแล้วกูคือฮัง ไปแล้ววู้ฮู้ขึ้นลิฟต์ ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหเท่จัดทั้ง ไปตรงนี้เดินรอดเอา จะรอดไหมวะ จะรอดจากทั้งเกมนี้ไหม รอดโอเคสวย ตรงนี้ Licker ไม่ต้องรีบ ตรงนี้เราเอา แมกนัมสอยมันดีกว่าตรงนี้ เล็งรอ ตาย3 นัด ไป ตรงนี้ก็เดินผ่านได้ชิวๆเนี่ยถ้าแบบเรามาเร็วอะเราจะเดินรอดได้เลย ไป ตอนนี้เหลือ side weapon อีก5 อัน ไหวแหละเพราะว่าข้างหน้ามันจะมีจุดที่ต้องบังคับใช้อยู่ก็คือจุดแรกแล้วก็จุด2คืออย่างน้อยก็คือก่อนจะถึงตรงนั้นต้องเหลือ2 อันอะ ไปครับข้างใน อันนี้เดินผ่านได้เลยครับสบายมาก เดี๋ยวข้างหน้าเราใช้ shotgun เนาะ ไปไปไปตรงนี้เดินอ้อมไป เฮ้ยโดนหมาวะโดนหมาวะ เฮ้ยจะตาย กูต้องรอดโอเครอดละ โหแต่เลือดเกือบหมดไอสัตว์ เดี๋ยวนะ ใช้ยาไปเลย ไปได้กรอบเพิ่มมาด้วย ซัดหน้ามัน เฮ้ยชิบหายโดนเวรกรรม เฮ้ยไปทางไหนวะ อุ้ยโดนอีกแล้ว เวรนี่ โอ้ย ไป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  ยังรอดอยู่ ตรงนี้เดินเอาห้ามวิ่ง ถ้าวิ่งแต่ตรงนี้โดน Licker แน่นอนเนี่ยมันแขวนอยู่บนเพดานมันเนียนมาก วิ่งเลย ยูฮูไปแล้ว เฮ้ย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  ไปแล้วไปแล้ว ตรงนี้ไทยแลนด์ถ้าไม่อยากให้มันเดินตามเรา ยิงมันเลยตั้งแต่ตรงนี้ เล็งรอ โดนล้มไหม ไม่ล้มไม่ล้มใช่ไหมไม่ล้มเหรอเฮ้ยไอสัตว์ เฮ้ยล้มยัง ล้มดิเออไป ไปแล้วเว้ยกูไปแล้วเว้ย ข้างหน้า shotgun เอ้ยข้างหน้ามีหนึ่งตัว เอาชัวร์เลยละกันยิงไปเลย ตรงนี้บัตรผ่านบัตรผ่านตัวที่หนึ่งบัตรผ่านตัวที่สอง ไปแล้วเว้ยลาก่อน ไปแล้ว
What the hell, hunk? You're late for a change.
ข้างหน้าจะมีอีกตัวหนึ่งเฮ้ยชิบหายตัวนั้นไงวะ เฮ้ยออกไป ตัวนี้ ยิงไปเลย ออกไป มาแล้วเว้ย ตรงนี้หนึ่งตัว เล็งสวย รีบเดินรีบเดิน ตัวนี้ต้องเดินเอา ขอแค่ Tyrant อย่ามาตอนนี้ ขอแค่ Tyrant อย่ามาตอนนี้ก็พอ เดินไป วิ่งจากเสาสอง สวยงาม เฮ้ยเฮียไอ้สัตว์โอ้โหไอ้เฮีย อุ้ยลิ้นพันหมดละโอ้โหมาดักหน้าประตูเลยเหรอพี่ Tyrant โหแล้วเลือดจะหมดไอ้สัตว์ เดี๋ยวนะ ใช้ไปเลยก็ได้เนี่ย โอเคไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรใช้ไปก่อน ระเบิดเหรอ ถ้าเป็นแฟลชมันก็จะแสบตากันหมดเลยใช่ไหมโอเคตรงนี้ใช้เป็นระเบิดไปก่อน ไป มาเอาระเบิดไปแดกซะ ไปแล้วลาก่อนเว้ย บุ้ม แล้วก็จะโดน Tyrant ข้างหลังด้วยป่าวว่าเอ้ยโอ้โหแม่งไม่เป็นไรเลย รีบไปดีกว่า ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยติดตรงนี้ อุ้ยเฮียไอสัตว์เอ้ยโอ้โหเต็มเต็ม โอ้โหแล้วดันยืนตรงบันไดเคาน์เตอร์ไม่ได้เวน ผิดแผนไอสัตว์ โหแล้วเลือดแดงแล้วอ่ะจะรอดไหมวะ ไปแล้วไปแล้ว เลือดแดงมากคุณผู้ชม จะรอดหรือเปล่า เราจะรอดไปจนถึงปลายทางหรือเปล่า คืออย่างน้อยข้างล่างต้องเหลือ side weapon หลายหลายอันอยู่อะ จะรอดไหมวะ ต้องรอดแหละ ไป ตรงนี้ ใช้ระเบิดเคลียร์เลยดีกว่าตรงนี้อ่ะไปมา เฮ้ยเฮียเฮ้ยเอาแฟลชไป ผิดแผนอีกแล้ว Licker ข้างหน้า Licker เดินเอาดีกว่า รีบเดินรีบเดินก่อนที่ Tyrant จะตามมาทัน สวย ตรงนี้ยิงสกัดขา ไป ใกล้จบแล้วทุกคนใกล้จบแล้วไปต้องรอดต้องรอดต้องรอดจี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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบโดนหมางับไอสัตว์ ลง เชี่ยเกือบโดนหมางับไอเหี้ย ไปตรงนี้เล็งช่องสวยๆ เล็งช่องสวยๆแล้ววิ่งเลย สวยงาม
God damn it.
พร้อมจบ ตอนนี้เหลือแฟลชอยู่2ลูก ต้องเอาไว้ใช้ตรงที่เราจะเจอไอวี่ตัวหนึ่งข้างหน้าเนี้ย เราจะเจอไอวี่ต้องใช้ตรงนั้นตัวหนึ่ง ไป ไอวี่อยู่ไหนหาไอวี่ก่อน อุ้ยเฮียเอ้ยโดนดันโดนจีจับไอสัตว์ ไป หุ้ยโดนจะรอดปะวะ มานี่ออกไป รอด ไประเบิดแฟต อู้เกือบ เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนรอดปะวะ ไอ้เหี้ยตายไอ้สัตว์ โอ้โห มาอย่างดีตาย โอเคครับก็เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ part นี้ตายไปแล้วก็โอเคครับเดี๋ยว part หน้ามาเล่นให้ดูใหม่ครับสวัสดีครับผมเดี๋ยว part หน้ามาเล่นให้ดูใหม่ครับ